สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาตำไทยแครอทค่ะมึงนะคะ ใส่บักพริกไปแล้วค่ะ11เม็ดแล้วก็กระเทียมหัวหนึ่งหน่อยๆค่ะแล้วก็น้ำตาลค่ะ
Алиса, упадешь.
ตำเลยค่ะ
Упадешь, куда ты лезешь? На. На.
พริกอันนี้เผ็ดแห้งๆเลยจ้ะคือพริกขี้หนูบ้านเฮาเลยค่ะนี่ค่ะมันเป็นจังซี่ค่ะ11เม็ดนี่ก็ ซ้ำมัน30เม็ดนะคะพริกจินดาบ้านเฮาค่ะ เผ็ดค่ะพอแล้วค่ะบ่ต้องตำแหลก ใส่ผงชูรสค่ะ พอค่ะ น้ำปลาค่ะน้ำปลาใส่ยี่ห้อนี้ค่ะของเวียดนามค่ะ
Ты
ใส่หาค่ะใส่หาซ่อน บักนาวค่ะบักนาวสีเนาะค่ะบักนาวอยู่นี่ก็แพงแพงค่ะ
Иди сядь эту булочку.
นี่ค่ะ
Ты хлеба хочешь? Ну пойдем, я тебя отведу. Пойдем.
น้ำก็ไม่ค่อยมีค่ะ ตำกินเองหรอกค่ะ
Саня, ты что, оглох?
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ
Дай сюда нож.
มะเขือเทศค่ะ ชิมค่ะ ออกเปรี้ยวหวานเผ็ดค่ะ
На, Олег. Хлеб будешь?
แซ่บแล้วค่ะ
Так.
ใส่เส้นอันนี้เลยค่ะแครอท อยากกินตำบักหุ่งเนาะค่ะบ่มีก็เอาแครอทนี่แหละค่ะกิน
Давай быстрее ешь. Ешь быстрее, сейчас стемнеет и все.
เอาออก
Давай, доедай. Это не мои проблемы. Саша. Вот, на.
ปลาร้าหมดกินแล้วค่ะกำลังมักใหม่ค่ะ
Давай.
สีสันแบบนี้เผ็ดคักค่ะ
Ну не надо так торопиться.
เสร็จแล้วค่ะ
Я тебе с этой стороны говорила, а не с той. Нет.
ใส่ถ้วยเก้านี่แหละค่ะจานเก้านี่แหละ
Доедай. Две ложки здесь.
ค่ะแล้วค่ะ
Плохой.
สีบ่เป็นตาแซ่บแต่แซ่บค่ะ แล้วแล้วค่ะชิมมันก่อนค่ะ เอาเป็นเฮีย แซ่บค่ะ โอเคค่ะ ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปกินค่ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินตำไทยแครอทค่ะ ใส่บักพริก 11 เม็ดบักเหมือนบักพริกขี้หนูบ้านเฮาเลยค่ะ บักพริกอีหยังก็บ่ฮู้ค่ะ เผ็ดเผ็ดค่ะ ไข่ต้มค่ะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ องุ่นค่ะ พริกหวานค่ะ พาสลีย์ค่ะ แล้วก็ผักชีลาวผักเก่าๆล่ะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บกะหล่ำค่ะ มากินกันเลยค่ะ มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ แซ่บค่ะ เผ็ดค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ แซ่บคือเก่า11 เม็ดเองค่ะ เผ็ดแห้งๆ
มะเขือเทศ องุ่นหวานหวานค่ะ น้ำแซ่บคักค่ะ เผ็ดค่ะ บักพริกค่ะเก็บออกก่อนค่ะเผ็ด บักองุ่นค่ะ กินแก่เผ็ด เหลืออีกหน่อยหนึ่ง เผ็ดแต่ว่าหุบปากบ่ได้เลยค่ะหูขาหูขาเลยค่ะ พริกหวาน บ่ไหวแล้วค่ะเหลืออยู่หน่อยหนึงเผ็ดแห้งค่ะ เบิ่งน้ำค่ะสีน้ำ เหลืออยู่หน่อยหนึง บ่ไหวเลยค่ะเผ็ดแห้ง บัดหน้าสิตำใส่พริกแค่5 เม็ดพอค่ะ 4-5 เม็ดพอมันเผ็ดแฮกเผ็ดแน่โพด เสียงเครื่องบินค่ะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้หยุดอันนี้อยู่
โอเคค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย